สวัสดีค่ะ แกะกล่องกับก๊อตจิวันนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องนี้ค่ะ บันทึกภาพการแสดงสดนะคะ SOTUS The Memory Live on Stage ค่ะ แกะออกมาให้ดูกันทุกชิ้นส่วนเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง คือออกแบบมาได้แบบว่าน่ารัก เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่จ้ะพี่อาทิตย์แล้วก็ก้องภพพอเราหันหลังปั๊บ อ้าวไม่เจอใครไม่ใช่นะคะหันหลังกล่อง DVD ปั๊บนี่จ้ามาพร้อมกับอะไรเป็นซองพลาสติกอเนกประสงค์นะคะ เอาไปใส่อะไรก็ได้ มีสัญลักษณ์ของ SOTUS The Series คือเกียร์จ้ะนมเย็นจ้ะเสื้อ shop จ้ะและสุดท้ายจ้ะคืออะไรจ้ะเสื้อนักศึกษาจ้ะอันนี้เป็นพวงกุญแจห้อยกุญแจได้ ห้อยกระเป๋าได้ห้อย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  ได้เช่นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะปัว อ่ะจ้ะเจอเกียร์ปุ๊บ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  DVD แผ่นที่ 1 นะคะ DVD แผ่นที่ 2 นะคะ เก็บภาพความประทับใจทั้งหมดนะคะของการแสดงสดครั้งนี้ไว้เนาะปุ๊บอันนี้ทำไมมีอะไรหนักๆ เป็นอะไร Photobook เล่มนี้จะมีอะไรบ้าง มีทั้งภาพเบื้องหน้า แต่ว่ามันพิเศษตรงว่ามีภาพเบื้องหลังด้วย เปิดมาปั๊วหน้าแรกเจออะไรลายเซ็นจ้ะ เปิดมาอีกอ้าวตายแล้วมีภาพเบื้องหลังของพี่อาทิตย์แล้วก็ก้องภพตอนที่แบบเขาซ้อมอะไรเงี้ยยังมีภาพการแสดงบนคอนเสิร์ตด้วย มาในราคาแค่ 1,000 บาทเท่านั้น ต่อไปจ้าที่เราจะมาแกะกล่องกันนะคะ นั่นก็คือ PERAYA PARTY จ้า มันเป็น two layer หรูหรามาก พอเราเปิดออกมาปุ๊บ ด้านในมีอะไร เฮ้ยเธอ เหมือนเป็น pop-up มาก เป็นฉันนะจะซื้อไปตั้งไว้ที่บ้าน แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้ แล้วก็ดูทั้งวันเลย ดูคริสสิงโตทั้งวันเลยน่ารัก เจออีกแล้วค่ะคริสสิงโต แบ่งออกมาเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือ DVD การแสดงสดตรงนี้ และมีนี่ค่ะ Photobook ค่ะ คุณผู้ชม Photobook นะก็จะเป็นภาพความประทับใจนะคะของ PERAYA PARTY เป็นภาพบนเวที แล้วก็ยังมีภาพเบื้องหลังอีก ส่วนที่ 2 นะคือ DVD บันทึกภาพการแสดงสด PERAYA PARTY ค่ะ เปิดออกมาปุ๊บ เจอ DVD แผ่นที่ 1 ที่เป็นหน้าของคริสนะคะ แล้วก็เป็น DVD แผ่นที่ 2 DVD แผ่นที่ 3 DVD แผ่นที่ 4 ทำไมต้องมีมากมายขนาดนี้คะคุณผู้ชม เพราะว่าความพิเศษของภาพการแสดงสดในชุดนี้นะคะ PERAYA PARTY เขามี 2 วัน แขกรับเชิญไม่เหมือนกัน เราเลยเก็บภาพความประทับใจครั้งนั้น มาลงไว้ใน DVD อันนี้ มีทั้งวันที่ 1 และทั้งวันที่ 2 วันที่ 1 ตอนนั้นค่ะ มีโชว์พิเศษนะคะ จากคริสแล้วก็สิงโตนะคะ ที่ featuring กับคุณพ่อของตัวเอง วันที่ 2 แขกรับเชิญเปลี่ยนไปค่ะคุณผู้ชม แขกรับเชิญของคริสนะคะ ก็คือพี่ปั๊บโปเตโต อีกหนึ่งคนค่ะ นั่นก็คือแก้มวิชญานีเปียกลิ่นค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ใน DVD บันทึกภาพการแสดงสด PERAYA PARTY ครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมมาในราคา 1,200 บาทค่ะ Box set ตัวต่อไปค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือ Fantastic Baby มาในดีไซน์เป็นสีขาวใสสะอาดตา ดีไซน์ภายนอกคือหรูหรามากหมาเห่าเลย อันนี้ก็จะเป็นออฟเป็นกันนะคะ แล้วก็เหมือนอยู่บนหน้าไพ่อะมีอะไรบ้างเปิดออกมานี่ตรงนี้นะ เปิดมาด้านในจ้ะเตรียมตัวทาดา เป็น disc 1นะคะ แล้วก็ disc 2นะคะ เป็น DVD ทั้ง 2 แผ่นอยู่ตรงนี้นะคะ และ photobook ใหม่อีกแล้ว เปิดเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นภาพความประทับใจนะคะ ที่ถ่ายบนเวที ใกล้ขนาดนี้เอาจากไหนอะถามหน่อย เอาไม่ได้ต้องเอาใน photobook เล่มนี้ ถ้าอยากได้นะคะก็ต้องซื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา 990 บาท ไอ้บ้า ไอ้เต้าบ้า 990 บาทเธอ นี่จ้า DVD Box Set Fantastic Baby ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ นี่จ้า Why I Love You Fan Party 2019 ติดเกาะฮาวายนะคะ เป็น DVD บันทึกภาพการแสดงสดเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นดีไซน์แบบ feel สดใสอะตรงนี้ค่ะ เป็นคล้ายๆกับ magnet เปิดออกมาปั้วอย่างนี้ เปิดออกมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราพบภาพความประทับใจนะคะคุณผู้ชม 1 2 3อะยังไปจ้า 15 ศิลปินนะคะที่อยู่บนคอนเสิร์ตนี้นะคะ เอ้ย น่ารักป้ามันคือ mouse pad เห็นหน้าทั้ง 15 คนได้นะคะมินิด้วยจะเป็นสติกเกอร์ทั้ง 15 คนอยู่ตรงนี้แล้วค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะเป็น DVD บันทึกภาพการแสดงสดนะคะ ความประทับใจของเราอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ กับ DVD Box Set นะคะ Why I Love You Fan Party 2019 ติดเกาะฮาวาย 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หาซื้อกันได้แล้วนะคะ หรือว่าจะหาซื้อทั้งหมดนี้เลยค่ะสำหรับ DVD Box Set ของเรานะคะ เริ่มตั้งแต่ Fantastic Baby ค่ะ Peraya Party นะคะ Why I Love You 2019 ติดเกาะฮาวายค่ะ หรือว่าจะเป็นนี่ค่ะ SOTUS The Memory Live on Stage นะคะ อยากซื้อทำอย่างไรไปที่ GMMTV Shop ได้เลยค่ะ หรือว่าสแกน QR Code ด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีแล้วนะคะ ก็ไปบอกพี่บอกป้าบอกลุงบอกน้าบอกหลานบอกใครก็ได้นะคะ ว่าให้มาซื้อนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าภาพความประทับใจทั้งหมดนะคะ ของแต่ละการแสดงสดนะคะ ถูกเก็บไว้ที่นี่แล้วค่ะ